สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูขนมกุยช่ายค่ะ ขนมกุยช่ายนึ่งหอมนุ่มอร่อย ได้ทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดเล็กน้อยอร่อยมากเลยล่ะค่ะ แป้งบางนุ่มไส้เยอะใครได้ทานต้องติดใจแน่นอน ขั้นตอนการทำไม่ยากเลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำกุยช่ายมาหั่นกันก่อนเลยค่ะ หยิบกุยช่ายมากำเล็กๆค่ะ จะได้หั่นได้ง่ายๆ หั่นกุยช่ายให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ เมื่อหั่นเสร็จหมดแล้วนำไปพักไว้สักครู่ค่ะ ต่อไปขั้นตอนการทำไส้กุยช่าย นำกุยช่ายที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยราดน้ำมันพืชลงไป น้ำตาลทราย เกลือ เบกกิ้งโซดา ใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้สักครู่นะคะ ต่อไปขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม ใส่น้ำส้มสายชูลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วใส่พริกแดงหั่น คนให้เข้ากันอีกครั้งเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนการทำแป้งกุยช่าย ใส่แป้งมันลงไปก่อน ใส่น้ำเดือดจัดลงไปเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนให้ส่วนผสมแป้งเข้ากันเลยนะคะ พอน้ำเริ่มอุ่นๆพอที่จะใช้มือคลุกเคล้าได้ ใช้มือนวดแป้งให้เข้ากันเลยค่ะ นวดจนแป้งเข้ากันเป็นก้อน นำไปพักไว้สักครู่ ต่อไปขั้นตอนการห่อไส้กุยช่าย นำแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ กดให้แป้งแบน ตักไส้กุยช่ายใส่ลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ ใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะกำลังดีเลยนะคะ ห่อแป้งให้ปิดไส้กุยช่ายจนมิด กดแป้งเข้าหากัน ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนการนึ่ง รอให้น้ำเดือดวางใบตองลงไปก่อนค่ะ ใช้แปรงทาน้ำมันลงไปให้ทั่วใบตองเลย หลังจากนั้นวางขนมกุยช่ายตามลงไปนึ่งได้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ปิดฝานึ่งเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เจ๊ใช้เวลานึ่งประมาณ 5-7 นาทีแล้วค่ะ ขนมกุยช่ายนึ่งสุกแล้วค่ะ แป้งนุ่มไส้เยอะอร่อยสุดๆ ได้จิ้มกับน้ำจิ้มเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยากเลย อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว และกด Subscribe ใน YouTube Channel ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ